สวัสดีครับ เราจะมารีวิว timer countdown นะครับ คือตั้งเวลาเปิดแล้วก็จะนับถอยหลังไปเรื่อยๆ เมื่อหมดเวลามันก็จะปิด แล้วก็จะตั้งเวลาปิดนะเขาดาวคือนับไปเรื่อยๆ จนกระทั่งหมดเวลาก็จะย้อนกลับมาที่เป็นเวลาเปิดนะครับ คือสลับเปิดสลับปิดนะฮะหรือจำเพาะเปิด หรือ on อย่างเดียวก็ได้นะครับ โดยการตั้งนะครับ ก่อนที่จะมาดูการตั้งนี้ครับ ก็จะมีทั้งหมด4ขั้วนะครับ ซึ่งเป็นภาษาจีนนะครับขั้วข้างซ้ายสุดนะคือ 1 2 3 4 ขั้วที่1นะฮะเป็นขั้ว N นะครับ neutral นะครับ ส่วนขั้วที่ 2 เป็นขั้ว L นะครับ line นะครับ hot line line นะครับ line ไฟเข้านะครับ ด้าน2ขั้ว 1 2 นี่เป็น in นะฮะ input นะครับ ส่วนสองด้านนี่นะครับเป็น output นะครับ อันที่ขั้วที่ 3 นะครับขั้วที่ 3เป็นขั้ว N นะครับ เป็นขั้ว N นะครับ neutral นะครับขั้วที่ 4 เป็นขั้ว L นะครับเป็นขั้วไฟออกนะครับ เสร็จแล้วนะครับเอาแล้วครับนี่เรามาดูการตั้งกันนะครับจะเริ่มด้วยเราตั้งนะครับ ถ้าต้องการตั้งเป็นชั่วโมงกดชั่วโมง ต้องการตั้งนาทีนะครับ กด N ซึ่งเป็นนาที วินาทีคือตัว S นะครับ ทีนี้ผมจะมาตั้งเปิดนะครับนะฮะตั้งเปิดเขาดาวนะครับ ตั้งเปิดเขาดาว ถ้าสมมุติเราตั้งไว้ 10 วินาที มันก็จะนับถอยหลังนะครับ 10 9 8 7 จนกระทั่งถึง 0 แล้วก็มันก็จะปิดนะครับ แล้วก็มาต่อด้วยนะฮะต่อด้วยปิดนับถอยหลังนานเท่าไหร่ ถ้าตั้งไว้ 5 วินาที มันก็จะนับถอยหลังไป 5 4 3 2 1 นะครับ แล้วมันก็จะย้อนกลับมาที่ on ก็คือเริ่มเปิดอีกนะฮะเรามาลองกันนะครับ ผมจะตั้งเป็นวินาทีนะครับ จะตั้งไว้ 20 วินาทีนะครับ ครบนะครับ 20 วินาทีเสร็จแล้วเราก็มากดที่ timer นะครับ กดปุ่มนี้นะครับ มันก็จะเลื่อนมาที่ off เสร็จแล้วเราก็จะตั้งปิดเป็น5 วินาทีนะครับ ตั้งปิดเอาไว้ 5 วินาที แล้วก็จะเริ่มเปิดนะครับ เปิดใหม่นับถอยหลังไปอีก 20 วินาทีนะจะวนอยู่อย่างนี้นะครับนะฮะถ้าเราเริ่มปั๊บเนี่ยนะครับ นะถ้าเราเริ่มเรียบร้อยปั๊บเนี่ยนะฮะแล้วเราก็มากดที่ timer นะให้มันมาที่ on นะครับ ถ้าเราจะเริ่มเปิดก่อนหรือเริ่มปิดก่อน ก็แล้วแต่เรานะฮะถ้าเราจะเริ่มเปิดก่อนนะครับโดยกดที่ start เมื่อเรากด start มันจะวนไปเรื่อยๆอยู่อย่างเงี้ยถ้าเรากด start ซ้ำอีกทีเป็น push เหมือน stop มันก็จะหยุด นะถ้าจะเคลียร์ทิ้งก็กดตัว cancel นะครับ เรามาลองกดดูนะครับ นะ start นะครับ มันจะเริ่มนับถอยหลังไปนะครับ นะครับ นะครับ ไฟสีแดงขึ้นแล้วนะครับ ถ้าครบปั๊บนี่ไฟก็จะดับทันที นะครับ นะไฟดับแล้วนะครับ ไฟดับแล้วก็นับถอยหลัง นับถอยหลังปิดนะครับ ครบ 5 วิก็จะเริ่มเปิดใหม่นะครับ นะครับ ไฟก็จะติดนะครับพอดีนะฮะไฟติด นะครับ ไฟก็จะติดนับไปนะครับ จนครั้งครบ 20 วินาที นับถอยหลังไปเรื่อย นะครับ 2 1 0ครับไฟดับแล้วครับ แล้วก็นับปิดไปอีก 5 วินาทีแล้วจะเริ่มเปิด เริ่มเปิดเห็นไหมครับ ก็จะมีไฟแสดงให้รู้ว่ามีการทำงาน นะไฟจะเปิดขึ้น นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราต้องการที่จะหยุดเนี่ยครับ ต้องการที่จะหยุด ต้องการที่จะหยุดเนี่ยนะครับ เราก็กดไปที่นะครับ start หรือ push ตรงนี้ครับ นะมันก็จะหยุดนิ่งอยู่อย่างนี้นะครับ นะอันนี้ก็จะหยุดนิ่ง นะครับ มันก็จะหยุดนิ่งอยู่อย่างนี้นะครับเสร็จแล้วเราก็ กด cancel ถ้าเราต้อง ให้ทำงานต่อเราก็กด start ลงไป มันก็จะทำงานต่อวนไปอยู่อย่างนี้นะครับ นะครับเนี่ยฮะดับแล้วนะครับ นะครับ นับไปอีก 5 วินาทีจะเริ่ม ครับเริ่มส่งไฟนะฮะออกมาที่ output เนี่ยนะครับ นะครับเรากด stop เสร็จแล้วเราต้องการเคลียร์ทิ้ง เราก็กด cancel นะครับ แล้วเราก็ตั้งใหม่ต้องการให้ on เท่าไหร่ นะฮะหรือ off นะครับก็ต้องให้ตั้งก่อนว่ามันจะไม่ไป เมื่อเราตั้งแล้วมันถึงจะไป นะฮะ ถ้าไม่อย่างนั้นปุ่มที่เห็นเล็กๆเนี่ยฮะ ปุ่มเล็กๆเนี่ยครับเป็นปุ่ม reset นะครับสำหรับล้างทั้งหมดทิ้ง แล้วเราก็เริ่มต้นใหม่หรือไงก็ได้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากคงมีอยู่เท่านี้นะครับ การใช้งานนะครับ อย่าลืมนะครับ ปุ่มที่หนึ่ง ขั้วที่1นะครับเป็นขั้ว N ขั้วที่2เป็นขั้ว L ขั้วที่3นะครับเป็นขั้ว N ขั้วที่4เป็นขั้ว L นะครับ อันนี้คือ output อันนี้ input เข้ามาในเครื่อง แล้วอันนี้จ่ายโหลดออกนะครับ ก็คงไม่ได้ยากเท่าไหร่นะครับในการใช้ใช้ง่ายครับตัวนี้นะครับ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ